สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็นำโทรศัพท์มือถือนะคะ มารีวิวให้ดูกันค่ะ ก็คือสืบเนื่องจากคลิปละครสั้นค่ะ ก็มีน้องๆเนี่ย ได้ inbox ส่วนตัวมาหานะคะ บอกว่า พี่เบสค่ะโทรศัพท์มือถือที่พี่เบสใช้ในคลิปอะในคลิปละครสั้นน่ะคือรุ่นอะไรนะคะ อยากให้พี่เบสอะเอามารีวิวจังเลยไม่เคยเห็นรุ่นนี้ว่าพี่เบสใช้มาก่อนเลยเห็นปกติใช้ iPhone มาทุกคลิปเลยนะคะ ก็ได้เลยค่ะ คือสืบเนื่องมาจากว่ารุ่นที่พี่เบสใช้เนี่ยคือเครื่องนี้เนี่ยจริงๆอ่ะพี่เบสใช้รุ่นนี้มานานแล้วนะคะ ก็ น่าจะเกือบเกือบเกือบปีได้มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยที่ถ่ายละครสั้นเนี่ยไม่ได้เอา iPhone มาเนื่องจาก iPhone เนี่ยแบตหมดนะคะ แล้วก็ทำการชาร์จแบตอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเอามือถือเครื่องไหนมาถ่ายดีก็เลยตัดสินใจเอาเครื่องนี้มาเลยนะคะ ก็รุ่นที่เบสใช้เนี่ยก็คือ i อ่า Samsung ค่ะขออภัย Samsung Zfold สาม นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ไปถึง Zfold สี่ แล้วออกรุ่นใหม่อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ถามว่าทำไมถึงเลือกใช้รุ่นนี้นะคะ ก็เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยคือ ติด iPad มากนะคะ iPad mini ใช้ iPad mini มาก่อนนะ แล้วก็ จู่ๆเนี่ยซื้อ MacBook มาใหม่ค่ะ เป็น MacBook Pro ก็เลยยก iPad mini ให้คุณแม่ไปค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็ขาด แท็บเล็ตอันเล็กๆอะค่ะ ที่เอาไว้พกพาไปไหน แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือ Penthouse อะค่ะ แล้วเห็นเขาใช้ลักษณะเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเปิดเข้าเปิดออก ก็เลยทำการศึกษาว่ารุ่นนี้มันคือรุ่นอะไรวะ มันดูดีจัง มันดูเป็นเหมือนแท็บเล็ตมินิเลย แล้วก็พับมาเป็นโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่อง Penthouse เนี่ย มันก็เป็นรุ่นแบบ เก่ากว่านี้อีกนะ อันนี้เป็นรุ่นที่สามนะคะ เป็นรุ่นก่อนหน้ารุ่นนี้หนึ่งรุ่นนะ ในในรุ่นปัจจุบันเนี่ยหนึ่งรุ่นค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อ เครื่องนี้มาครอบครองนะคะ แต่ว่า ก็ต้องพูดถึงราคากันนิดนึงค่ะ ราคาของเครื่องนี้เนี่ยแพงมากๆเลยค่ะทุกคน ราคาของเขาเนี่ยคือ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นราคาที่แพงกว่า iPhone อีก iPhone ตอนนั้นซื้อมา สี่หมื่น นิดหน่อยเองนะคะ สี่หมื่น กว่าบาทเอง เออ รุ่นนี้นี่เกือบ หกหมื่น เลยนะ ถามว่า จากการใช้งานเนี่ย ใช้งานมาหลายๆเดือนเนี่ย ประทับใจอะไรในรุ่นนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือ รู้สึกถึงความน่ารักของเขาอะคืออย่างอันเนี้ยเป็นเคสที่เบสทำเองหมดเลยนะคะ ก็มีซื้ออันเนี้ยมาอันเดียวก็คือตัว ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวกริปที่ติดข้างหลังอะค่ะ อันเนี้ยซื้อมา แต่ตัวเคสเนี่ยทำลายเขาเองหมดเลย ก็คือซื้อสติกเกอร์ Power Puff มา ราดเรซินเอง เคลือบเอง ติดกาวใช้ใช้เพชรเนี่ยติดเองหมดเลยนะคะ รอบเคสเลย และเรารู้สึกว่าพอเรามาตกแต่งเขาอะคือเขาน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เวลาจับเขาขึ้นมาเนี่ย ก็ดึงกริปขึ้นมา แต่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมกริปเขาดูเบี้ยวๆนะคะ เพราะว่าจำเป็นจะต้องเบี้ยวนิดนึงไม่งั้นเนี่ย เวลากางตัวนี้ออกมาเนี่ยจะติดนะ เออ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถที่จะใส่ เอ่อ เหมือนกับเคสตัวนี้ใส่ปากกาได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับปากกาได้ด้วยค่ะ ก็คือนี่กางออกมาชึบนะคะ เป็นจอใหญ่แบบนี้ได้ แล้วก็แบบเห็นปะ ก็คือสะดวกมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าแบบไม่ชอบจอใหญ่ก็เป็นจอเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ จึงเห็นไหม ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากเบสไม่ใช่คนที่เก่ง ไอ ที อะไรมากมายก็ขอรีวิวเป็นสไตล์ตัวเองละกันเนาะ จุดที่ทำให้เบสรู้สึกชอบรุ่นนี้มากที่สุดค่ะทุกคน ที่สุดเลยนะก็คือเรื่องการจดโน้ตอะค่ะ ก็คือเขาจะปากกาเนี่ยเราต้องซื้อแยกใช่ไหม คือเขาจะรองรับปากกาในจอไหนใช่ไหมคะ แล้วก็แบบสมมติว่าเราต้องการจะจดโน้ตอะอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นสมุดที่เบสทำเองนะคะ มีขายด้วยนะ ชื่อร้านว่า เบสเบส iPad Notebook ใน ไอ จี นะคะ สามารถเป็นไฟล์ดิจิตอลสติกเกอร์ลิขสิทธิ์แท้ค่ะของ Sanrio เลย สามารถใช้ได้กับทางแท็บเล็ต Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ คืออย่างสมมุติว่าต้องการจะจดโน้ตอะอย่างตัวนี้เป็นเป็นลาย เอ สิบ นะคะ นี่ก็คือลายเขาจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ขายของก่อนนิดนึงเนาะ แล้วก็สมมติว่าเอ้ยอยากจะจดโน้ตอะไรสักอย่างหนึ่งอะก็แค่แบบเปิดกลางเขาแล้วก็เขียนเลยอะค่ะ ทุกคนก็อาจจะเขียนแบบ เบสเบสอะไรอย่างเงี้ย คือจดลงไปได้เลยนะคะ คือมันสะดวกมากทุกคน ถามว่ามันจดคล่องเท่ากับ iPad ไหม มันไม่เท่าหรอก เพราะจอมันเล็กกว่าเยอะเลย แต่เราก็สามารถซูมได้นะคะ ซูมได้ในขณะที่เรารู้สึกเราถนัดนะคะ แล้วก็ซูมเสร็จปุ๊บ อาจจะล็อกจอไม่ให้เขาแบบซูมเข้าซูมออกเองนะคะ อาจจะจดแบบรีวิว Sanrio อะไรแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็คือมันก็เหมาะกับการจดอะไรที่มันดูแบบยุกยิกอะไม่ได้จดอะไรเป็นจริงเป็นจังเนี่ย คือถ้าสมมติว่าใช้เรียนอะไรอย่างเงี้ย คือยังไงก็ไม่ได้นะคะ เหมาะกับการเอ่อจดประชุมจดอะไรที่ดูยุกยิกนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีเหมือนแอปที่แบบ เอ่อจดโน้ตได้เหมือนกับ iPad เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เบสชอบมากๆเลยนะคะ นี่เป็นลายสมุดที่ขายอยู่นะ สามารถไปเลือกดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิด เปิด ไอ จี ให้ดูกันนะคะ อันนี้ ไอ จี ของเบสนะคะ ขอ ขออนุญาต เอาตัว ร้านสมุด iPad นะคะ อ่ะ ร้านนี้ค่ะทุกคน นี่คือร้านสมุด iPad ของเบสนะคะ ชื่อว่า เบส เบส iPad Notebook เลยนะคะ ก็จะมีลายสมุดเยอะมากๆเลย สามารถแบบใครอยากจะอุดหนุนเบส อยากได้สมุดที่ใช้สำหรับจดใน iPad หรือว่าแท็บเล็ต Android เนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ราคาคือถูกมากค่ะทุกคน มีตั้งแต่แบบ สิบเก้า บาทนะคะ ยี่สิบเก้า บาท อะไรอย่างเงี้ย เป็นลายซาริโอทั้งนั้นเลยนะคะ อืม แล้วก็ จุดหนึ่งเลยค่ะที่เบสรู้สึกชอบเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือการถ่ายรูปค่ะทุกคน เบสมีรูปเซตที่ถ่ายจากตัว Galaxy Z Fold สาม ให้ได้ดูกันนะคะ อย่างเช่นรูปเซตเนี้ยเบสชอบมากๆเลยทุกคน นี่คือถ่ายจากกล้อง Z Fold สาม เลยค่ะ เป็นเซตที่เบสไปถ่ายคริสต์มาสนะคะ อยากจะดูรูปเพิ่มเติมก็คือไปดูได้ที่ ไอ จี เบสเลยนะคะ ชื่อว่าเจ้ากระต่ายค่ะ J A O K A T A I I นะคะ ก็สามารถมากด follow ได้เลยเนาะ เนี่ย คือรูปหน้าชัดหลังเบลอร์เขาทำได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน คือเบสรู้สึกว่าเบสชอบกล้องเขามากกว่า iPhone แบบ ร้อยเท่า จริงๆ กล้อง iPhone มัน คือกล้อง iPhone มันก็ดีแหละ มันก็ชัดในรูปแบบของเขา แต่ตามสไตล์ของเบสแล้วเนี่ย เบสจะถูกโฉลกกับกล้องของ Samsung มากกว่านะคะ คือด้วยความที่เขาเหมือนแบบ แต่งให้ด้วยส่วนหนึ่งมั้ง แล้วมันเลยดูแบบ เออ คือสวยงามอะ คือแบบก็ก็แอบมีคนถามเบสนะว่าแบบใน ไอ จี อะเบสใช้กล้องอะไรถ่ายนะคะ คือก็จะมีกล้องตัวนี้ แล้วก็จะมีกล้องเหมยถูแล้วก็กล้องคาซิโอ แทบไม่มีกล้อง iPhone เลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องกล้องนะคะทุกคน ก็เขาจะมีกล้องของเขาใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเวลาเราอยากจะให้ใครถ่ายรูปให้เราอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจว่าเขาถ่ายสวยไหม เท่านี้ค่ะทุกคน เห็นไหม เห็นเบสในกล้องไหมคะ เนี่ยคือมาจากกล้องหลังนะ เห็นไหม เบสเอามือปิดกล้องหลัง ไม่ใช่กล้องหน้านะคะ เป็นกล้องหลังเลย ก็คือเราอยากจะให้ใครถ่ายรูปให้ เราก็แค่พลิกจอเพื่อที่จะ ดูจากกล้องของเราเลยตรงนี้เลย มันจะพรีวิวภาพออกมาเลยว่า เนี่ย ตอนนี้หน้าตาเราเป็นยังไง เพื่อจะถ่ายนะคะ เดี๋ยวไป จะถ่ายรูปก่อน คือง่ายมากทุกคน เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกเป็นรูปของเบสนะคะที่ถ่ายมา เออ คือมันดีมากอะ่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่แบบ รู้สึกว่า เฮ้ย คนรอบข้างเราถ่ายรูปแบบไม่ถูกใจเราเลยอะ่ะ เราอยากจะถ่ายรูปที่เป็นสไตล์ของเราเอง อยากจะถ่ายรูปโดยที่เห็นว่า เฮ้ยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราเป็นยังไง รุ่นนี้คือตอบโจทย์โจทย์มากๆเลยนะคะ เบสเองก็เป็นคนที่แบบ ใช้รุ่นนี้เพราะแม่เบสเป็นคนถ่ายรูปให้เบสไม่ค่อยได้ เขาจะมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะชอบถ่ายเสยเหนียงเบส เบสก็จะบอกว่าเดี๋ยวถ่ายแบบนี้เลย แม่เบสก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นที่เบสพลิกกล้องแบบเนี้ย คือเราก็สามารถดูเองแล้วเราก็แค่แบบชูห้านิ้วเพื่อถ่ายได้เลยนะคะ แล้วทุกคนดูสิ คือ มันมันเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษอย่างหนึ่งของตัว Samsung ที่เบสชอบนะคะ ก็คือการแต่งรูปค่ะ คือเราสามารถกดแก้ไขรูปได้จากตัวนี้เลย อันนี้คือเบสไม่ได้รับสปอนจาก Samsung แต่อย่างใดเนาะ แล้วก็เราสามารถกดได้เลยอย่างเรารู้สึกว่าอยากให้หน้าเราเนียนขึ้นใช่ไหมคะ เราก็แค่ปรับ ปรับเขามาให้ได้ที่ต้องการนะคะ จะบีบนิดหน่อยอะให้ดูกรามไม่ใหญ่มากนะคะ แต่เบสจะไม่แต่งอะไรหลอกมากมายเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กลายเป็นรูปที่พร้อมที่จะแบบลง ใน ไอ จี ได้ทันทีเลยอะค่ะ โดยที่ เออไม่ต้องมานั่งแต่งอะไรอีกแล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่าปากซีดหน่อยก็อาจจะมีแต่งสีแต่งอะไรได้อีกในแอปอื่นนะคะ แต่ตรงนั้นเบสขออย่าไม่พูดถึงละกันเนาะ เบสขอพูดถึงเฉพาะในตัวฟังก์ชันของเขาละกันนะคะ เรื่องอื่นๆก็จะมีเท่านี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นความน่ารักของเขาที่เขาสามารถแบบ แต่งฟอนต์ได้นะคะ หรือว่าแต่งธีมได้ตามสไตล์ของ Samsung เขาว่าแหละ นี่คือสิ่งที่เบสชอบนะคะ อืม สิ่งที่ไม่ชอบก็มีแค่อย่างสองอย่างอะอย่างแรกก็คือน้ำหนักเขาหนักค่ะ พกพาไปไหนคือค่อนข้างจะหนักเลย อย่างที่สองก็คือแบตเตอรี่หมดไวมากนะคะ เพราะเขาแบบเป็น ห้าจี อะทุกคนออกไปนอกบ้านคือ โอ้โห แบตไม่พอใช้นะคะ ยิ่งใช้ถ่ายรูปอะไรด้วยนะ และนี่ค่ะทุกคนก็คือจะเป็น Samsung Galaxy Z Fold สาม นะคะ เป็นส่วนที่เบสใช้งานนะคะ เบสใช้กล้องหลังเป็นหลักเลยกล้องหน้ายังไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แต่ตอนนี้ก็เป็นรุ่น สี่ แล้วนะคะ รุ่น สี่ กล้องเขาก็จะชัดขึ้นนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยที่เบสใช้รุ่น สาม คือ perfect มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าเป็นตัวนี้ก็คือโทรศัพท์ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะ แล้วก็ตัวปากกาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ยังไม่รวม accessory อื่นๆนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย